ค่ะเรามาลองอีกอันนึงนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาทำไซโชว์ดิฉันฟิล์มปัญทิตาชำนาญ
สวัสดีค่ะ ไซโช ดิฉันปลาการยาสุดใจค่ะ ค่ะพี่ฟิล์มวันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรบ้างคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองผักเปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็
ค่ะ อีกการทดลองหนึ่งนะคะ ดินสอวิเศษค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะพี่ฟิล์มสำหรับผักเปลี่ยนสี
สำหรับอุปกรณ์นะคะ 1 ได้แก่ที่คนค่ะ 2 สีผสมอาหารค่ะ 3 เบเกอร์ค่ะ 4 ผักกาดค่ะ แล้วสำหรับดินสอวิเศษล่ะคะพี่ปา
ค่ะ อุปกรณ์สำหรับการทดลองดินสอวิเศษนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ถุงพลาสติก 2. ปากกาหรือดินสอก็ได้ค่ะ 3. น้ำเปล่าค่ะ ค่ะพี่ฟิล์ม เราจะเริ่มทำการทดลองผักเปลี่ยนสี เราจะเริ่มการทดลองยังไงก่อนคะ
1นะคะ เราจะนำสีผสมอาหารค่ะ มาผสมแต่เราได้ทำการผสมไว้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ 2นะคะ เราจะนำผักกาดมาใส่ในเบเกอร์ค่ะ
บีกเกอร์
ค่ะสำหรับการถ้าเราจะรอผักรอขออภัยค่ะ ในขณะที่เรารอน้ำขึ้นมาที่รอผักเปลี่ยนสีเราจะมาดูการทดลองดินสอวิเศษก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองดินสอวิเศษนะคะ ขั้นตอนที่ 1นำน้ำใส่ถุงพลาสติกค่ะ แต่ขออนุญาตนะคะ
แล้วขั้นตอนที่สองล่ะคะพี่ปา
ขั้นตอนที่ 2 ใช้หนังยางรัดปิดฝาให้สนิทค่ะ อุ้ยยังค่ะ ล่าสุด
รอดไหมเนาะเนาะ
มีคนไม่รอดหรอกค่ะ ต้องรอดแล้วแหละแม่งกับซีรุดดัง
ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่3นะคะนำปากกาทะลุขออภัยค่ะนำปากกาแทงให้ทะลุถึงอีกฝั่งค่ะ ค่ะเรามาลองอีกอันนึงนะคะ ค่ะเรานำปากกาแทงทะลุไปถึงอีกฝั่งแล้วนะคะเราสังเกตว่าน้ำไม่ไหลออกมาสักหยดเลยค่ะ สาเหตุที่น้ำไม่ไหลออกมานะคะ เพราะว่า ถุงพลาสติกมีโมเลกุลอยู่ด้วยกัน ขออภัยค่ะ ค่ะ สาเหตุที่น้ำไม่ไหลออกมานะคะเพราะว่าในถุงพลาสติกมีโมเลกุลอยู่ด้วยกันหนาแน่นมีแรงยึดเหนี่ยวสูง และมีคุณสมบัติ อิลาสโตเมอร์ค่ะ คุณสมบัตินี้คือคุณสมบัติยืดหยุ่นสูงนะคะจึงทำให้น้ำไม่ไหลออกมาจากถุงพลาสติกค่ะ ค่ะเราไปดูผลเราไปดู เกี่ยวกับเนาะค่ะ <laughs> ก็ยัง <laughs> ค่ะเราตัดไปดูที่การทดลองผักเปลี่ยนสีนะคะ
ค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าน้ำจากสีผสมอาหารนั้นเคลื่อนที่ไปยังผักกาด
นี่คือผลการทดลองของผักกาดเปลี่ยนสีค่ะ
ค่ะ ผลสรุปนะคะ พืชก็เหมือนกับมนุษย์เราที่ต้องกินน้ำกินอาหารเพื่อดำรงชีวิต พืชมีการลำเลียงน้ำจากท่อไซเลมเหมือนกับการทดลองนี้ค่ะ
ลองเอาผักกาดขึ้นมาให้ครูดูชัดๆ ที่มันเห็นสีอ่ะ มันจะเห็นสีเขียวกับสีอะไร
สีเขียวสีม่วง
สีเขียวกับสีเขียวนี่จะเห็นชัดนะเห็นชัดสีฝั่งนี้ โอเคฝั่งนี้ก็เห็นเริ่มเห็นชัดนะครับแสดงว่าเวลามีผลไหม
มีค่ะ
ดังนั้นเราต้อง ไว้เวลาเยอะๆใช่ไหมอ้าวทำไมผมหาย มารอบนี้ผมหายไปไหนเนี่ย
ตก
มันตกแล้ว <laughs> ก็ว่าอยู่ โอเค
ค่ะพวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ คนเดียว ค่ะเรามาลองอีกอันนึงนะคะ